ตาย ตายแล้วติดตั้งระเบิด ตายซะ ตูม แล้วทำให้แม่งมานาหมดไอ้เหี้ย จะมีเสียยังพี่
ห้าวิ วิ่งมามาเฮีย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเมดูนี่แหละ
Your middle tower
ไอ้เหี้ยโดนสตัน แม่ง อย่างน้อยเราก็สร้างความหวาดกลัวให้มันไว้แล้วแค่ครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็ผมนนเน่นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Dota ทู นะทุกคนกับฮีโร่ Gyrocopter นะ
T P mid, someone, uh, post four.
เล่นเป็น offlane ผมเล่นสายสายกุนตีน <laughs> สายยิงจรวด อินิกมามันน่าจะ ไปฟาร์มนู่นเลยหรือเปล่าวะ โอ้โหเข้ากูด้วย มันจะมันจะต้องอยากได้คลิปรถถังเว้ย ตัวนี้ไม่มีใน hon นะทุกคน
Got my bearings.
มันไปไหนวะ อ่านะ จรวดออกจรวดออกตีตีหน่อย เชี่ยมันนายยังอยู่เต็มปิ่มเลย
Your middle tower is under attack.
แต่เกือบตายนะเกือบตายนะ เกือบมีศพ เออเอาคีบมันเอาคีบมัน ผมมาผมมา ยิงจรวดไปแล้ว เอาไปเอาคีบมันไปเอาคีบมันเฮ้ยเคียไม่ดูมา ไม่เอานะพี่ไม่เอานะไม่เอานะเผื่อมันมีหวาด พี่ตายไปนะเสียบอกได้ป่ะ เอาให้รอดเอาให้รอดมันได้เสียเวลา
Your bottom tower is under attack.
โอเครีมานาแล้ว ถ้าให้พูด skill skill หนึ่งมันก็เป็นกดแล้วมันจะยิงยิงรัวๆรอบๆตัวเราแต่มันจะถ้าอยู่กันเยอะมันจะสุ่มยิงนะทุกคนถ้าอยู่ตัวเดียวมันก็จะลงคนเดียวเต็มๆอยู่สองก็เป็นยิง missile นั่นแหละที่ผมยิงใส่หน้ามันเอามาตอดมันเนี่ยขีปนาวุธแล้วกัน แล้วมันจะติด stun แต่นี่มันเป็นเมดูซ่าไงมันเปิดโล่ mana block damage มันเลยแบบดูไม่ดูไม่แรงอะ skill สามเป็นกดใช้จะคล้ายๆ skill หนึ่งแต่ว่ามันจะเป็นการโจมตีแทนอารมณ์แบบเราจะตีตีกระจายเออตีหมู่อะไรเงี้ย แต่ผมคงยังไม่ up อยู่แล้ว ulti เป็นการทิ้งทิ้งขีปนาวุธเหมือนกัน ทิ้งระเบิดลงมา
มาเอง เหี้ย
อ้าว เฮ้ยนี่ไม่ดี ส่วนชาร์จเราจรวดเราพอยิงไปมันจะติด skill หนึ่งอะทุกคน ชาร์จเล็กนะที่ผมจะเล่นกับสายชาร์จเล็ก ตายไหมนะข้างล่างใคร off ใคร sup วะนะ อ๋อจากกิโล off แม่งเอ้ยมันมีโล่มานะกูตอดมันร้องไห้ไปแล้ว อ๋อมือโยนมือโยน
กูอยากได้รองเท้าไอ้เหี้ยตอนนี้แบบ
<laughs>
ขอคลิปกล่องนึงกัน
เอาไปดิ ขาอะไรอ่ะตัวเดียวไหมอ่ะ
เออ
Your bottom tower has fallen.
โอเคล่างคิวกันได้ ได้ยังนะ
ได้แล้ว
เมดูน่าจะเข้าป่าแล้ว พี่ว่าเดี๋ยวลองลองเสียบลองลองเสียบเสียบได้เสียบเลย
มาหน่อย
ตายตาย โอ้ขนาดนี้ตายอยู่แล้วไอ้เฮียอันติพี่บอลด้วยแหละ เสียบพอปะอย่างน้อยก็ตัดมานามาแล้วหน่อย สร้างความเจ็บปวดสักหน่อย ผมมีผมมี missile แล้วเสียบถึงลองดูได้ เออให้โลแม่งหมดไอ้เหี้ย จะหมดแล้วจะหมดแล้วเอาไปชุดหนึ่ง หมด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 
เปิดมานานเลยสัตว์
ผมมานี่อยู่นะ ตังค่อนข้างโอเคอยู่ เฮ้ยอินิกมามาแล้วเมื่อกี้ไม่ได้ดูดนะ
เขียนฟูมา
ถอยนะ
โอ้
ผมยิงมิสซาใส่เวนฟูไป อ้าวเออได้เมดู ยาสองยาโอ้โหสกายมากูว่าสวนได้ไหมเนี่ยไม่ได้ ลองเอาฟ้าปักมีกี่อัน ฟ้าสองลองปักตรงนี้อันดิ นั่นนะ
Radiant's courier has been killed.
แล้วข้างบนลองเช็คดูลองเช็คดู
ตรงนี้มีเนี่ย
ลองเช็คดู ยิงมิมิสายใส่หัวไปไม่มีใช่ไหมตรงนั้น
ตรงนี้มี
เหรอ อยากปักหลังบ้าน เมดูน่าจะเข้าป่ายาวแล้ว มันมือโยน เฮ้ยอย่าเอาคลิปมัน ไอ้เหี้ยหมดก่อนดิ เฮ้ยเมดรวยอย่างเงี้ย เมดแม่งตัวเคาน์เตอร์เมดูอยู่แล้วด้วย ไปไหนวะ ตาย แม่งไม่เปิดโล่
กูกำลังกดอันตีเลยค่ะเมื่อกี้นี่ไอ้เหี้ย
ใช้ไปยังใช้ไปยังยังใช่ไหมโอเค
กด F กด F ไป
คิดว่าไอ้นี่ตายไหมถ้าพี่เสียบันตีแล้วผมเดี๋ยวผมยิงจรวดไปให้อ่ะ
งานงานเลยงานติ
ยิงไปแล้วจรวดไปแล้ว ไม่ถึงก็ไม่ต้องพี่รอรอชุดหน้าห้าวิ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  อ้อมหลังปะล่ะ แล้วมันเอาผมไป ไอ้สองไอเด็กนี่มันร้ายกาจ ยิงมาไอ้นี่ไปแล้วยิงมิดสายไปแล้ว เออตายไงก็ตายปอง แต่เมดูมาเงี้ยไม่รอด
เยอะเกินหรอ
ไม่มันเกิดมันเกิด ได้ฉาดแล้วพี่ชาย สนุก ปักไอ้เสาบ้านเราไปอันกันแล้ว
Maneuvering.
โอ้ชนะแล้วไอ้เหี้ยเมดเบย์หาแล้วเนี่ย
เมดรวย
ที่เมด
A tool to teach.
ดู
มีส้มอยู่ป่ะพี่ปักแถวๆเนี้ย เฮ้ยเฮ้ย ได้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  ตายมันตีซ้ำศพไปเลย บล็อกคีปด้วยกูอะ เอาส้มปักนี่ดีกว่าปักนี่งั้น
เดี๋ยวพี่จะบอกขี้มัน
ปักแปลกๆ
ยัดแม่งไอ้สัตว์
<laughs> โอเคตอนนี้มีฉาดแล้ว skill จรวดเราอะไอ้ skill สองอะยิงไปแล้วมันจะติด skill หนึ่งอะทุกคนเฮ้ยล่างล่างโดนล่างโดน ulti ไม่มีว่ะ มืดจังวะข้างล่างเนี่ย อ๋อป้อมแรกยังไม่แตกไอ้เหี้ย จะไปซัดป้อมสองอยู่แล้วไปแล้วยังไงก็ตายถ้า mage ไม่ได้สุดยังไงก็ตาย ไปดูมาวะ ตายมีแบ็กดาวปะ เหี้ยโดนไฟไหม้ เอ้ยได้เนี่ยได้เนี่ยได้เนี่ยไปแล้วมิสไซไปแล้ว เมจกูได้ค่าด้วย
Zero insight.
นี่นะป้อมยังไม่แตกไอ้สัตว์
มีขีปนาวุธ มีทุกอย่างอะตอนนี้บอกเลยมีทุกอย่าง
Great teamwork, you vicious thugs.
ไปแล้วจรวดไปแล้วตายไงก็ตาย ไปมอบมอบ
Your middle tower is under attack.
มันก็ยืนดูอยู่
ซื้อของหรือเปล่านนท์ไม่ใช่ไปทำเขาไอ้เหี้ย
จะสั่งหวานอะไรเงี้ยนะ เอาเพิ่มระยะดีกว่า มิสไซล์กูได้ไกลๆ skill หนึ่งมันยิงป้อมไม่ได้วะ
Dire structures are fortified.
ไม่ดูมันจะแยกล่างวะ แต่ไม่ดูมันโดนเป็นสูตรซี่ นี่ร้อยเสร็จไอ้เฮียนี่หมด เอ้ยหลังเพียบ
The enemy's top tower has fallen.
อยากได้อินิกมาป่ะ อินิกมาอินิกมาอินิกมา จะรัวไปแล้วพี่
กูหลอกไปอีกที
<laughs>
Your middle tower is under
เกือบตาย เฮียกูโดนดูดด้วยอ่ะเอ้ยได้ได้จะรวดออกจะรวดออก ตายหมด แต่กูก็น่าจะตายว่ะติดไฟไหม้ว่ะโอ้โดนแช่ด้วย ขอจะรวดไว้เม็ดหนึ่งก่อนตายได้ไหมเออทิ้งไปแล้ว โอ้เพื่อนฮิวให้ โอ้ easy แล้วอย่างเงี้ย missile ระยะเวลา stun บวก ศูนย์จุดสี่ จัดไปดิรออะไรอ่ะ อยากได้ อีเบเรายิง
Dire structures are fortified.
อีเบใส่อ่ะ นี่กูเล่นตามนูยูซี่บายเลยเนี่ย
Radiant structure.
ฮันแน่เจอแล้วพี่เห็น ป่ะเห็นป่ะเว้นฟูเว้นฟู
The enemy's top tower has fallen.
ไอ้นี่ก็ได้นะได้หมดเลยเว้นฟูก็ได้ อ้อมหลังว่าอ้อมหลังว่าเราอ้อมหลังดีกว่า เว้นฟูเว้นฟูเฮ้ยไอ้นี่จะตายเอาอันนี้เลยเอานี่เลย ผมมันตีด้วยตายโอ้โหสวาป จะรวบกูติดตามจะรวบกูติดตาม เอาไปเอาไปเอาไปหนึ่งเม็ด
ดูเว้ยเลยที่เมท
โอ้ยมันไม่ถึงเอ้ยแต่ตายนะ
ไอ้เหี้ย
เออ จะได้อีเบลแล้ว อ๋ออันนี้บล็อกคีย์ไปใช่ไหม
เออ
The enemy's middle tower has fallen.
อีเบดกูมาแล้ว มันมีดูดจังวะดูดมันคูดาวนานอยู่นะ อันตีสิบวิวะ เมดูซ่าแล้วเมื่อกี้เห็นแวบๆไม่เข้าองศาวะ ให้ลองเอาไปแดกสักเม็ดดูเอาไปเม็ดหนึ่ง ถ้าไม่ใช่ตัวที่มีโล่มานานะมึงเจ็บ ถ้าไม่ใช่แบบไม่ได้ถ้าไม่ได้เป็นเมดูซ่าเจ็บ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนเผาไฟไหม้ไฟไหม้ อยากได้หวาดส้มอะ
ทำไมอันติ ทำไมอันติมันชอบต้องชื่อนี่วะ Epic Center ไว้เหี้ย
อะไรวะอะไร Epic Center คีปล่างนะเมดไปเอาคีปล่างมาดิเพื่อน
Your bottom tower is under attack.
ปล่อยให้ Gyrocopter อยู่ลำพังคนเดียวได้ไงวะ
ติ
เอาไปเม็ดหนึ่ง
ติซันคิงไง Epic Center เหี้ย
ไอ้นิกมามันเล่นท้าฟ้าเว้ย ท้าฟ้าทำอะไรได้ปะ ถ้าฉาดพอพอรู้ท้าฟ้าไม่รู้อะ ตรงนี้มีบาปปะเนี่ยไม่มีใช่ไหม
เหมือนเหมือนนี่
เมดูซ่า เอาไปเม็ดหนึ่ง ยิงอีเบใส่ด้วยสัตว์ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย
เมดเข้า อ้าวเว้นฟู สวยพี่บอลตรงนั้นเน้นๆกลางหัวบึ้มบึ้มบั้มบั้ม
กูจะตายเหี้ย
โอ้พี่แต่การการกระทำของพี่มันยิ่งใหญ่อะ หนูว่าสิ่งที่พี่ทำไว้คือมันแบบทำให้ทีม รับชัยชนะพี่ดูเมดไปเอายันบอ
This was premeditated homicide.
easy ว่ะเกมนี้ easy ว่ะ อินิกมา เนี่ยมัน skill หนึ่งมันยิงป้อมไม่ได้วะ เอ้ยแม่ไม่ไม่คิกแล้วแหละ ป้อมมันมันตีแต่กูกูกด A ใส่คลิป ไอ้เคี้ยใบอย่างนาน มันจะเลือกกูออกไว้เม็ดหนึ่ง เดี๋ยวมันดูไม่โดนกู แต่ไม่รอดวะ ไอ้ดาบเขียวที่ออกมานี่ ก็ feel เหมือน hon ก็ทุกคนคิดเอาแค่ว่ากดเขียวมันโดนเวทแรงประมาณนั้นแต่อันเนี้ยมันคือสามารถยิงใส่ศัตรูได้ ก็คือทำให้ศัตรูโดนเวทแรงนั่นแหละถ้าผมกดใส่เขา combo กับจรวดคำๆดิ ก็ไว้ให้เพื่อนได้ช่วยตัวเองได้อะไรเงี้ย เมจจะออกอะไรสกาดิ เห็นเขาแบบถ้าเจอเมดูเมจต้องออก perk ด้วยปะพี่วัน perk แยกล่างเงี้ยนะเฮ้ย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 
ใช่เป็น เรียกว่าอย่างเดียวก็พอแล้ว
เอาไปสัตว์เม็ดหนึ่งไปด้วยเขียว <laughs> เฮ้ยมันตามผมเว้ยไอไอเวนฟูเขาจะเอาผมวะ
Deceptive rune of invisibility.
อุ้ยตกใจอ๋อร่างปลอม มีขี้แล้วเหรอวะอ๋อขี้แล้ว
กีเล็กกีเล็ก
เอาล่างไหม เออต้องไปโซนตรงนั้นมาเช็คตรงนั้น
ไปกัน
นั่นไง
The enemy's bottom tower has fallen.
มันตีไม่ได้เลยไงพี่ มีตัวอะไรโผล่หน้ามาสักตัวเลยเหรอวะ เอาจรวดกูไปแดก เอาแล้วพวกยิง skill รอแล้ว เฮ้ยอินิกมาว่ะอินิกมาว่ะ ไปครับติดตั้ง ยิงใส่ไม่ได้ว่ะถ้ายิงใส่ไอ้นี่แน่เอ้ยนู่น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  เฮียเกือบตาย เฮียพุ่งไปพุ่งมา ระวังอินิกมาดูด
Structures are fortified.
สกาดิไอ้ไอ้นั่นมันโหดจังวะสกายเลด อินิกมาไม่ตายเลย
โอ้โดน
ไม่โดนผมแต่ผมโดนเป็นหินที่แต่มันเกือบตายแต่ไม่ตายอ่ะ
Your middle tower is under attack.
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายได้แค่เกือบตาย เฮ้ยเฮ้ย เว้นฟูเอาไปหนึ่งเม็ด ไอ้เหี้ยชอบไอ้สัส
น่าจะมี talent แบบโดนระเบิดแล้วโดนเป็นหมูใช่ไหมไม่มีอะวะถ้ามีโคตร perfect เลยครับ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเวลาวิ่งเข้าหาเพื่อนนะระเบิดโดนเป็นหมูเลย
อ๋อ ระเบิดชิ่งเงี้ยเหรอ
เนี่ยหมายถึงจะตั้นหมูอ่ะ
ตันหมู่ งั้นแม่งโหดเกิน เนี่ยเราต้องอยู่นี้แหละโซนโซนตรงนี้ไว้ มึงหิวให้กูหน่อยดิเพื่อนสักที
Are fortified.
นี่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 มันจะมาแก้มันจะมาแก้วาดเพื่อน เราต้องอย่าให้มันแก้ ตาย เฮ้ยพี่วันกูโดนสกายเลด กำลังไปเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อน ไปแล้วเสียบส่วนแม่งก็เว้นฟูน่ะ ตาย
ตายอ่ะ สัตว์
ใครตาย เฮ้ยดิ้งมาว่ะดิ้งมาว่ะดิ้งมาว่ะ ดิ้งมาว่ะเฮ้ยดิ้งมาว่ะเดินมาใกล้ๆกูหน่อยดิ
The enemy's middle barrier has fallen.
มึงเห็นได้ไงวะไอ้เหี้ย
Enemy's middle
เอาอะไรตรงนี้มาเห็นวะ
has fallen.
มันปักตรงนี้ป่าวะ เนี่ย เฮ้ยอีนิกมาว่ะ ไปแล้วติดตั้งระเบิด ตายซะ ตูม
The enemy's bottom tower has fallen.
สกายเลดสกายเรดสกายเรดเมดเหรอ
คนอติกูได้ไอ้สัตว์ไม่ได้
ใครซื้อมาซื้อมาก็เอาจรวดกูไปกินซื้อมาก็เอาจรวดกูไปแค่นั้นแหละ ไอ้เหี้ยมันน่ารำคาญดีเว้ย ไม่มีโลตัสนี่บอกเลยกูเล่นสนุกอะ
Has fallen. The enemy's bottom barracks has fallen.
ให้เราไม่มีโลตัสมากดใส่ให้จรวดสวดมากูได้ทั้งวัน อีนิกมายังไม่ได้ดูดเนี่ย กี่ตายก่อนนะตายก่อนอดเล่น
Tower has fallen.
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนแอบแอบแอบ มันไม่เล่นแล้วมั้งนะโอ้ทาฟ้าด้วยว่ะ บี เค บี ไม่เอาเอาทาฟ้า
The enemy's top barracks has fallen.
easy mid
The enemy's top barracks has fallen.
ไอ้ซีมิที่กูเห็นโดนเขากดกระจุยเลยจ้ะ
ยัดบอแม่งไปเลยละกัน เขียวใส่หน้า <laughs> ไม่ให้เมดลัด จากกิโลเอาไปหนึ่งเมตรไม่รู้ตายไหมเอาไปก่อน ตายตายเอ้ยเกือบตายไม่มีสะพายตาย อ่าใครแบบเลือดหน้าฆ่า โอ้ยเฮียกูเป็นหิน
เนาะ
เกือบตายแต่ไม่ตายวะ โอ้ยมันหนืดมันหนืดเหลือเกินนี่มีตัวจริงไหมเนี่ยมีตัวจริงด้วยใช่ไหม เว้นฟูอะเว้นฟูโผล่มาวะ เอาไปเว้นฟูเม็ดหนึ่ง เฮ้ยเราเมกาแล้วเนี่ยเฮ้ยเกือบตาย
เอาไว้โดนเอาเอา
เอาดิเพื่อนเอาดิเพื่อนเออ ของจริง โซหอมาส่ง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เหี้ยจริงมันมันต้องหาไอ้นี่ไป หาอะไรวะไอเทมป่าที่ลด cooldown ด้วย แล้วมันจะเพิ่มความเสียหายเวทอะไรเงี้ยแม่งปั่นกว่านี้
เนี่ยมีแอปลิงคอยยังกูดาวช้าอีกอะ
มาเอาเอาให้มัน cooldown มากกว่านี้ไงมันไอแหวนนะมันเป็นเหมือนเป็นสร้อยมั้งที่มันเพิ่มความเสียหายด้วยไง
แหวนนี่เป็นรูปหมาไอ้สร้อยนี่เป็นรูปหมานะสีเขียวอ่ะ
ไม่ใช่อันนั้นมันหยก อันนั้นมังกรเขียวอันนั้นลด cooldown เดี๋ยวมันมีสร้อยสีสีฟ้าฟ้า อยากค่ายนิกมามันอยู่ไหนวะ ซื้อเกิด กูอันติไว้ยิงไว้เม็ดหนึ่ง โอ้บ้านแตกก่อน โอเคทุกคนเกมนี้ Gyrocopter ประมาณนี้ผมก็สาย สายสายสายน่ารำคาญนะ <laughs> วันนี้กันก็ฝากกดไลค์กด subscribe มันจะทำด้วยว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าไงก็ขออภัยอ่ะ วันนี้ก็มานี่ไปละบายครับผม